ไข้ควรได้รับการผ่าตัดตั้งแต่เมื่อวานครับ
หมายความว่ายังไง
เอาแล้ว
คนไข้จะได้ไม่ต้องมาผ่าตัดในวันที่คิวผ่าตัดของอาจารย์ทุกคนเต็มหมด ถ้าตอนแรกรับ หมอที่ดูแลไม่ได้บอกว่าคนไข้เป็นโรคกระเพาะครับ
เอาแล้วไอ้ปื้มโดน <laughs> ชิบหาย
นี่คุณกำลังบอกว่าหมอที่รับเคสวินิจฉัยผิดพลาดอย่างนั้นเหรอ
ชิบหายแล้ว
หมอปลื้มไม่ได้สังเกตว่าคนไข้มีอาการของทาลัสซีเมีย
แต่จันโชนเอาเรื่องหมอปื้มมาใส่
แล้วตกลงคุณได้ซักประวัติและตรวจสอบคนไข้
หมอปื้มโอ้โหหมอโชนเอาอาจารย์ปื้มมาแขวนอย่างนี้ ซวยแล้วจบไม่ดีแน่เลยว่ะดูทรงแล้ว คือแบบถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะครับหมอปื้มก็แบบผมก็คิดว่าเดนปื้มก็คงจะไม่ชอบโชนแน่นอนนะครับผมหมอปื้มไม่ชอบหมอโชนแน่นอนเพราะว่าเรื่องไหมคุณเหมือนคุณ feedback ที่อาจารย์โดน feedback สถานพีนะครับต่อหน้าทุกคนเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องเนี้ยจริงๆอาจารย์อ่ะควรต้องเอาทุกคนอ่ะมานั่งคุยกันก่อนนะครับผมหาแนวทางแบบ มันเกิดอะไรขึ้น feedback กันเองก่อนนะครับแล้วค่อยมาต่อหน้าอันนี้หมอโชนใส่หมอปื้มยับเลยว่ะหลายหมัดเลยเนี่ย